แบบประกันลดหย่อนภาษีที่คุ้มค่าที่สุด สำหรับท่านที่ต้องการตัวช่วยเพื่อลดหย่อนภาษีในปีนี้ นี่คือแบบประกันเงินออมที่ฮอตฮิตที่สุดของ FWD และคิดว่าจ่ายผลประโยชน์นะครับ ผลตอบแทนให้ท่านดีนะครับนี่สำหรับแผนเงินออมด้วยกันคิดว่าแผนนี้ไม่เสียเปรียบที่ไหนแน่นอนครับ ว่าแล้วนะครับเราก็ไปทำความรู้จักกับแผนประกันนี้กันเลยครับผม สำหรับแผนประกันนี้นะครับอ้วนก็จะยกตัวอย่างนะครับ คุณผู้ชายอายุ สามสิบสาม ปีนะครับ ในการทำแผนแล้วก็คำนวณเบี้ยนะครับคำนวณเงินออมนะครับ แล้วก็ ชี้แจงเรื่องทุนประกันที่จะได้รับนะครับผม แผนนี้นะครับชื่อว่า FWD นะครับ for saving ยี่สิบห้าทับสิบห้า ครับผม ก็คือออม สิบห้า ปีนะครับ แล้วก็ รับเงินก้อนคืนในปีที่ ยี่สิบห้า ครับผม เหตุผลที่นำแผนนี้มา แนะนำนะครับ ก็เพราะว่าแผนนี้ครบเครื่องจริงๆสำหรับการออมแล้วก็การออมกับประกันนะครับ ไม่ว่าโจทย์ของท่านจะเป็นการซื้อความคุ้มครองแผนนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ เพราะว่า เก็บออมด้วยด้วยทุนประกันค่อนข้างสูงสำหรับแผนออมนะเพราะว่าโดยปกติแผนออมเนี่ยทุนจะไม่สูง นะครับ ถ้าเทียบกับการซื้อแผนที่เน้นความคุ้มครองในราคาเบี้ยเท่ากัน หรือว่าการจ่ายออมเข้าไปเท่ากันเนี่ยนะครับ ก็จะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของทุนเท่าไหร่แต่แผนเนี้ย มันก็ยังมีทุนให้ค่อนข้างสูงกว่าหลายๆที่นะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ออม สิบห้า ปีนะครับ รับเงินคืนปีที่ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ ในระหว่างปีนะครับ ก็คือทุกๆปีนะครับ ที่เรา ออมเข้าไปนะครับ จ่ายออมเข้าไปนะครับ ในปีนั้นๆเราสามารถ นำใบเสร็จนะครับ ไปลดหย่อนภาษีได้ ซึ่งทุกๆสิ้นปีครับอ้วนก็จะดึงใบเสร็จตัวนี้นะครับ ส่งให้ลูกค้านะครับ แจ้งความประสงค์มาได้เลยนะครับ หรือนะครับในแผนประกันนี้ครับ มันก็จะตอบโจทย์นะครับ ตรงที่ได้รับเงินจ่ายคืนด้วยนะครับผมจ่ายคืนยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันครับผม มาครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับของเรทอายุของคุณผู้ชายอายุ สามสิบสาม ปีนะครับ ก็เป็นอายุที่ไม่ได้น้อยไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้มากไปนะครับ เขาต้องการนะครับนำไปลดหย่อนภาษีเนี่ยปีละแสนนะครับนี่เห็นไหมครับ ก็จะเห็นว่าช่องแรกนะครับ ฝากออมนะครับ ตั้งแต่ปีที่หนึ่งเลยก็คือปีละแสนนะครับ อันนี้ก็คือปีนะครับ ช่องนี้นะคือปีเนาะ ฝากออมปีละแสนครับนะครับ ออมไปแล้วนะครับ สิบห้า ปีนะครับ ระยะเวลาออมนะครับ ซึ่งเขาก็สามารถลดหย่อนภาษีได้ทุกปีที่ออมเลยเช่นกันนะครับ พูดถึงลดหย่อนภาษีขออนุญาตนะครับนำไปดูนะครับ วิธีการคิดนะครับ ผลตอบแทนนะครับ จากการลดหย่อนภาษีง่ายๆนะครับ สไตล์อ้วนนะครับ ก็คือสมมุติวันนี้ครับ อย่างอ้วนเนี่ยฐานภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ฐานภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วอ้วนนะครับ ทำแบบประกันเนี้ยครับลดหย่อนภาษีนะครับ เอาไปลดหย่อนภาษีก็คือ หนึ่งแสน เลยเต็ม หนึ่งแสน แผนเนี้ยนะครับแผนประกันเนี้ยเอาไปลดหย่อนภาษีนะครับ ตามกฎหมายเนี่ยสูงสุดก็คือ หนึ่งแสน บาทนะครับทำเกินกว่านี้เราเก็บออมเกินกว่านี้ก็ได้นะ บริษัทไม่ว่านะครับแต่เวลาไปยื่นลดหย่อนนะครับก็จะได้ที่สูงสุด หนึ่งแสน บาทนะครับทำเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับสูงสุดก็คือ หนึ่งแสน บาทที่จะไปลดหย่อนได้นะครับ สมมุติฐานภาษีอ้วนเนี่ยครับ ฐานภาษีอ้วนเนี่ยครับอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาอ้วนเอาไปลดหย่อนภาษีใน หนึ่งแสน นะครับคิดง่ายๆเลยนะครับ ของอ้วนเนี่ยเป็นตัวแทนนะครับก็จะโดนหักหน้าที่จ่ายอยู่แล้วนะครับ ถ้าคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ้วนจะได้เงินคืนจากการลดหย่อนภาษีเนี่ยนะครับที่ สองหมื่น บาท นี่ครับเห็นไหม ต่อปีที่อ้วนนำไปลดหย่อนภาษีเนี่ยสิบห้าปีเนี่ยอ้วนเอาลดหย่อนภาษีได้ทุกปีเลยนะครับแล้วก็ในอนาคตถ้าภาษีอ้วนเพิ่มใช่ไหม จากยี่สิบเป็นยี่สิบห้านะครับ นั่นแปลว่าออมปีละแสนนะครับเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเราเริ่มทำที่แสนนะแต่อนาคตเออรายได้เรามากขึ้นอาจจะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นตามนะครับก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม มันก็จะเท่ากับ สองหมื่นห้าพัน เนี่ยครับนี่คือเงินรับคืนมาของเรานะครับ ถ้าหากหน้าที่จ่ายก็สามารถขอคืนได้นะครับก็ทำเอกสารยื่นคืนไปนะครับใช้ตัวนี้เป็นสิทธิลดหย่อนภาษีเพิ่มเติมจากสิทธิลดหย่อนภาษีอื่นๆนะครับผมอันนี้ก็คือวิธีการคำนวณง่ายๆนะครับผม เสร็จปุ๊บนะครับถ้าผ่านไปสิบห้าปีเราก็จะลดหย่อนนะครับได้สิบห้าปีก็คือคูณสิบห้านะครับ คูณสิบห้าเนี่ยเท่ากับ คนได้เงินจากการลดหย่อนภาษีคืนมาเนี่ย สิบห้าปีที่ สามแสน บาทแล้วนะ นี่คือ สิทธิลดหย่อนที่อ้วนได้มานะครับ อันนี้แค่ ผลประโยชน์จากการนำเงินมาออมกับประกันเล่มนี้แล้วเอาไปลดหย่อนภาษีนะครับ ส่วนผลประโยชน์นะครับของกรมธรรม์จริงๆเลยนะครับเขานะครับจ่ายคืนที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยที่เราออมอันนี้นะครับไม่ใช่นะครับแต่คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันนะครับ เออนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันนะครับ ที่เราซื้อไว้นะครับซึ่งแต่ละเรทอายุเนี่ย ก็จะมีทุนประกันไม่เท่ากันนะครับหญิงกับชายอายุเดียวกันนะครับก็ทุนประกันไม่เท่ากันนะครับเพราะความเสี่ยงค่อนข้างต่างกันนะครับอายุน้อยนะครับก็จะได้ทุนสูงกว่าในขณะที่ออมเท่ากันนะครับผม สำหรับอ้วนนะครับก็คืออายุสามสิบสามปีที่ยกตัวอย่างนะครับเพศชายเนาะก็จะได้ทุนประกันอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน กว่าบาทนะครับทำให้ครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันของอ้วนเนี่ยจะมีเงินที่ได้รับนะครับต่อปีนะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่นกับห้าร้อยหก บาทเฮ้ย ออมปีละ หนึ่งแสน มีเงินคืนนะครับ สิ้นปีเนี่ยมีเงินคืนนะครับเอ่อถ้าเราเป็นภาพง่ายๆคือสมมุติคุณเอาเงินไปฝากแบงก์ หนึ่งแสน บาทอะแล้วทุกสิ้นปีคุณจะมีเงินคุณจะมีรายได้อะเหมือนกับดอกเบี้ยเมื่อก่อนเนี่ย ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ผมเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเก็บเงินไปฝากแบงก์แล้วก็กินดอกเบี้ยใช่ไหมเพราะเมื่อก่อนดอกเบี้ยมันสูงลักษณะแบบนั้นนะครับแต่ตอนนี้ดอกเบี้ยแบงก์มันไม่ได้เยอะแล้วใช่ไหมเออฝากหนึ่งแสนตอนนี้จะได้เท่าไหร่แสนละพันสองพันใช่ไหมเออประมาณนั้นนะครับแต่อันเนี้ย เราออมไปกับประกันเนี่ยปีละแสนนะครับ ลดหย่อนภาษีได้มาแล้วนะแต่ตามฐานภาษีตรงนี้ที่ผมเขียนให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ยครับ เออก็ได้ไปแล้วส่วนหนึ่งนะแล้วตามแบบประกันนี้ให้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ใช่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยแต่เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทุน ก็จะได้คืนมาที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยหก บาท นะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อยหก บาทแล้วเขาให้นะให้แบบนี้ทุกปีเลยนะครับ หลังปีที่สิบห้าที่เราไม่ต้องส่งก็คือปีที่สิบหกเนี่ยเราไม่ต้องส่งแล้วใช่ปะตรงนี้ไม่ต้องส่งละนะครับไม่ต้องออมละแต่เขาก็ยังจ่ายอยู่นะเขายังจ่ายอยู่นะเห็นไหมครับเขายังจ่ายไปเรื่อยๆนะครับ จ่ายไปถึงปีที่ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบห้าก็รับเงินคืนนะครับ ยี่สิบห้าเนี่ยรับเงินต้นคืนเลยนะครับที่ หนึ่งล้านห้าแสน บาทนะครับเพราะเราออมไปสิบห้าปีปีละ หนึ่งแสน บาทใช่ไหมนะครับแล้วก็ไอ้เงินที่เขาจ่ายคืนมาปีละหมื่นนะครับ หมื่นห้าร้อย เนี่ยรวมๆแล้วนะครับก็อยู่ที่ สามแสนสองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่ บาทนะครับลองเอาลงมาตรงนี้ครับ สามแสนสองหมื่นแปดพัน หนึ่งร้อยสี่ บาท ลองคิดดูดิถ้าฐานภาษีเท่ากันเนี่ยนะครับถ้าฐานภาษีเท่ากันเนี่ยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนของอ้วนเนี่ย รวมรายรับทั้งหมดของคุณน่ะที่เอาไปลดหย่อนภาษีแล้วแล้วก็ได้จากประกันเนี่ย จะ มีนะครับเงินรวมทั้งหมดที่เป็นแบบเสมือนผลตอบแทนของคุณนะอยู่ที่ หกแสน กว่าบาทนะความเสี่ยง ต่ำสุดๆนะครับมีตัวเลขชัดเจนว่าคุณจะได้คืนปีละเท่านี้ นะครับเออ คุณลองดูดิคุณได้คืนมา หกแสน กว่าบาทนะครับแล้วคุณไม่ต้องเสียภาษีสำหรับเงินส่วนนี้ด้วยนะเป็นเงินที่ปลอดภาษีนะครับเออดีไหมครับ หกแสน กว่าบาท หก x x x แล้วกันอ่ะเนี่ย โหก็ถือว่า เงินนอนนิ่งๆอยู่ในแบงค์นะครับ ก็ทำกำไรให้เราได้ต่อปีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับจริงๆแล้วเฉลี่ยตลอดสัญญามันมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปอีกถูกไหมครับ เออประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยมั้งนะครับเนาะเออประมาณนี้ครับก็คร่าวๆครับผม อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแผนประกันแผนนี้อ่าเมื่อกี้ยังไม่ได้พูดในเรื่องของทุนประกัน ที่ผมบอกว่าตอนต้นนะครับทุนประกันมันให้ความคุ้มครองค่อนข้างสูงนะครับก็ลองดูครับออมแสนหนึ่งแต่ได้ทุนประกันถึงสิบห้าเท่าของเงินออมครับเอออันนี้อายุอ้วนนะอายุผู้ชายนะผู้หญิงก็น่าจะได้มากกว่านี้อยู่แล้วนะครับหรืออายุน้อยกว่านี้ก็จะได้มากกว่านี้นะครับ นี่ครับ ปกติแผนออมเนี่ยทุนประกันจะไม่สูงนะครับแต่แผนนี้ให้ทุนประกันสูงนะครับ จ่ายคืนก็เยอะนะครับก็เลยเป็นแผนที่ลูกค้าเนี่ย ทำกันทั่วประเทศนะครับผมแล้วทุนประกันเนี่ยก็จะเติบโตตามเอ่อ ตามเงินที่เราออมเข้าไปนะครับทุกๆปีทุกๆปีนะครับก็จะเติบโตขึ้นไปอีกนะครับ เสียชีวิตระหว่างทางก็ไม่ขาดทุนนะครับนี่เพราะว่ารับ เงินก้อนนะครับทายาทก็รับเงินก้อนอีกล้านห้าเฮ้ย โคตรคุ้มเลยนะนะครับผมเป็นตัวเลขที่แน่นอนนะครับความสุ่มเสี่ยงแทบจะเป็นศูนย์นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ